สิบ ดารา เอ วี ญี่ปุ่นตัวแม่ ที่ลาวงการไปแล้วแต่ทุกคนยังคิดถึง วันนี้ท็อป สิบ ห้าห้าห้า จะพาทุกคนไปหวนรำลึก ฟื้นความหลังว่ามีนางเอก เอ วี คนไหนบ้าง ที่แขวนเต้าไปแล้วจะนานกี่ปี แต่ก็ยังตึงตาตึงใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ยกให้เป็นครูบ้าง อาจารย์ใหญ่บ้าง อย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันดับที่สิบได้แก่ Saori Hara สาวลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมัน เธอเกิดที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมหนึ่งเก้าแปดแปด เธอเข้าวงการ เอ วี เมื่อปี สองพันเก้า เธอมีผลงานมากมาย แสดงได้หลากหลายบทบาท ด้วยใบหน้าที่หวานๆ ทำให้หนุ่มๆต่างเคลิ้มไปตามๆกัน เธอโด่งดังจากภาพยนตร์สามมิติที่ชื่อว่า Sex and Zen เธอลาวงการ เอ วี ไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และแต่งงานกับหนุ่มวัยกลางคนที่มีอายุมากกว่าเธอถึง ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสัดส่วนของเธอสมัยที่เล่นหนัง เอ วี คือ แปดสิบห้า ห้าสิบแปด แปดสิบห้า ไฟหน้าขับ อี อันดับที่เก้า Erika Momotani สาวตัวเล็ก แต่ต้องเรียกว่าเด็ดพริกขี้หนู เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เมืองอิชิกาวะ สาวตัวเล็กที่เด็ดพริกขี้หนู เธออยู่ในวงการเพียงสั้นๆ เธอเดบิวต์เป็นนักแสดง เอ วี เมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยใบหน้าที่น่าดึงดูด ความสวย และความน่ารัก ถึงเธอจะมีผลงานเพียงแค่ สิบ เรื่อง แต่สามารถครองใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เธอปิดฉากกับวงการ เอ วี ไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ส่วนสัดส่วนสมัยที่เธอเป็นนักแสดง เอ วี คือ แปดสิบสี่ ห้าสิบหก แปดสิบสอง ไฟหน้าขับ สี่ อันดับที่แปด Megu Fujiura หรือหลายคนรู้จักในนามว่า เมกุริ เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่เมืองโตเกียว สาวไฟหน้าขนาดใหญ่ เธอเริ่มเข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบกาเวีย สมัยที่เธอถ่ายแบบแรกๆ เธอเป็นสาวเอวบางร่างน้อย แต่มีไฟหน้าที่มหึมา สร้างความปั่นป่วนให้หนุ่มน้อย หนุ่มใหญ่กระวนกระวาย เธอถ่ายแบบได้ไม่นานนักก็กระโจนเข้าสู่วงการ เอ วี เมื่อปี สองพันแปด เธอเปิดตัวด้วยหุ่นที่เพอร์เฟกต์ ทั้งรูปร่างหน้าตา แต่เธอก็ลาวงการไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเธอก็กลับมาอีกครั้งที่ทุกคนดีใจตอนปี สองพันสิบเก้า และลาวงการไปอีกครั้ง แต่หนุ่มๆหลายคนยังจำผลงานของเธอไม่ลืม สัดส่วนสมัยเธอเล่นหนัง เอ วี คือ เก้าสิบห้า หกสิบ แปดสิบแปด อันดับที่เจ็ด Aki sasaki เธอเกิดที่เมืองโอซาก้า เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ด เก้า สาวที่มากประสบการณ์ เธอบอกว่าหนีสามีมาเล่นหนัง เอ วี ถึงแม้เธอจะเปิดตัวตอนอายุมากแล้วในวัย สามสิบห้า ปี แถมเธอบอกว่าเธอมีลูกแล้วสองคน แต่ผิวพรรณใบหน้า ความสวยที่มีเสน่ห์ สาวๆวัยรุ่นยังสู้เธอไม่ได้ เธอเข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันสิบห้า และเธอได้ประกาศรีไทร์ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตลอดระยะเวลาในการเล่นหนังของเธอ เธอแสดงเกือบทุกบทบาท ทุกแนว ตั้งแต่แนวเด็กๆใสๆน่ารัก ยันแบบต้องร้องขอชีวิต เล่นทุกแนว เล่นทุกบทบาท ไม่มีเกี่ยง และลีลาการแสดงของเธอต้องบอกว่าถูกใจบรรดาขาหื่น สัดส่วนสมัยเธอเล่นหนัง เอ วี คือ แปดสิบสอง ห้าสิบแปด แปดสิบหก ไฟหน้าขับสี่ อันดับที่หก Anri Okita สาวลูกครึ่งญี่ปุ่นอังกฤษ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดหก ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ เธอเข้าสู่วงการหนัง เอ วี เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด มีผลงานอย่างโชกโชน และมีเอกลักษณ์อยู่ที่หน้าอกทะลักขนาด แปดร้อย ซีซี บวกกับผิวขาวเนียน ทำให้เธอกลายเป็นนางในฝันของใครๆหลายๆคน เธออำลาวงการ เอ วี หลังจากอยู่ในวงการ เอ วี ประมาณ ห้า ปี สัดส่วนของเธอสมัยเล่นหนัง เอ วี คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ห้าสิบเก้า เก้าสิบสอง หน้าอกคับ แอล อันดับที่ห้า Haruka Kasumi สาวแนวแอ๊บแอ๊บใสๆเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ เธอเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่จังหวัดคุมาโมะ เธอเหมือนสาวแอ๊บแอ๊บเรียบร้อยใสๆ แต่ถูกใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไปตามๆกัน เธอเข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่อยู่ในวงการไม่นาน ปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็โบกมืออำลาวงการไปซะแล้ว ถึงผลงานเธอจะออกมาไม่กี่ปี แต่ก็ครองใจหนุ่มๆไปได้มากโข สัดส่วนสมัยเธอเล่นหนัง เอ วี คือ แปดสิบสี่ แปดสิบแปด ห้าสิบเก้า ไฟหน้าขับ เอฟ อันดับที่สี่ โลล่า คาซึซาวะ สาวลูกครึ่งหน้าตาน่ารักเหมือนตัวละครที่หลุดออกมาจากละครญี่ปุ่น เธอเข้าสู่วงการ เอ วี ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง จนได้การยกย่องว่าจะมาแทนมิยาบิที่อำลาวงการไปก่อนหน้า เธอเกิดวันที่ สี่ มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าสอง หลังจากเธออยู่ในวงการสักพัก เธอก็น้อยใจแฟนหนัง เนื่องจากถูกติงว่าการแสดงของเธอไม่ดี เธอก็ได้โบกมืออำลาวงการ เอ วี ไปเมื่อปี สองพันสิบห้า สัดส่วนสมัยเล่นหนัง เอ วี คือ แปดสิบสาม ห้าสิบแปด สี่สิบแปด ไฟหน้าขับดี อันดับที่สาม Asuka Kirara สาวสวยแถมมีรูปร่างที่ดีมากๆ หนุ่มๆเลยอยากสัมผัส เธอเกิดที่โตเกียว เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดแปด เธอปวดตัวเป็นนักแสดง เอ วี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยความน่ารัก หุ่นก็เซ็กซี่ ไฟหน้าก็ดี เธอใช้เวลาไม่นานทำให้หนุ่มๆทั้งหลายต่างหลงไหลเป็นแฟนคลับของเธออย่างมากมาย เธอโลดเล่นในวงการ เอ วี ทั้งหมด สิบ ปี และได้จากลาวงการ เอ วี ไปอย่างเศร้าๆ สัดส่วนของเธอสมัยเล่นหนัง เอ วี คือ เก้าสิบ ห้าสิบแปด แปดสิบสาม ไฟหน้าครับ จี อันดับที่สอง มาเรียโอซาวะหรือหลายคนที่รู้จักกันในนามว่ามิยาบิ เธอเป็นสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นแคนาดา เกิดที่ฮอกไกโด เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม หนึ่งเก้าแปดหก หน้าตาอันโดดเด่น รูปร่างที่สุดสะบึงสไตล์ฝรั่ง เธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบโฆษณาตั้งแต่อายุ สิบหก ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่เมื่อปี สองพันสอง และอำลาวงการ เอ วี ไปเมื่อปี สองพันสิบ ทำเอาคอหนังช็อกไปตามๆกัน ตลอดเวลาที่เธออยู่ในวงการ เอ วี สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างมากมาย สร้างความสุขให้กับแฟนอย่างล้นหลาม และอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ โซระ อาโออิ หรือคนไทยรู้จักในนามว่าน้องอ้อย เป็นที่รู้จักในบรรดาหนุ่มๆในฐานะดารา เอ วี ที่มีชื่อเสียง เธอมีรูปร่างหน้าตาน่ารัก แววตาที่มีเสน่ห์ จนหลายคนต้องละลาย หน้าอกหน้าใจก็ใหญ่เป็นธรรมชาติ ทำให้เธอเข้าไปนั่งในใจของหนุ่มๆทั้งหลาย เธอมีความโด่งดังอย่างมากในประเทศไทย มาเล่นภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง อย่างเช่นปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น และมาโชว์ตัวในเมืองไทยอีกหลายครั้ง เคยออกรายการคุณสรยุทธ์ทางช่องสามอีกด้วย ชาวไทยแทบไม่มีใครไม่รู้จักเธอ เธอเข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันสอง ส่วนผลงานไม่ต้องเอ่ยถึง มีมากมายมหาศาล เธอตัดสินใจลาวงการ เอ วี ไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันเธอแต่งงานและมีลูกที่น่ารักไปแล้ว วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับ สิบ ดารา เอ วี ดาวค้างฟ้า ที่คนไทยนึกถึง วันนี้ท็อป สิบ ห้าห้า ขอลาไปก่อน ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ